อ่าพรีเซนเตอร์ของ KorfkerSpring นะครับ KorfkerSpring กิ้งก่าของเราชื่อน้องวุ่นวายร้อยเก้าสิบหก ช่างน้องวุ่นวายไปแล้วนะ <laughs> หนักหนักกว่าไอชีเลสอีกนะ ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบสี่ กรัมนะของเก่า ตัวนี้เป็นวิโอลาถามว่าใช้กันได้ก็เราประกาศไว้แล้วว่าวิโอลาเนี่ยมันใช้ได้ มันจะมีตัวที่เขาเรียกว่า barrel barrel ตัวนี้ก็คือตัวหลอดอย่างนี้นะครับ อันนี้ของไวลิน อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นวิโอลาแล้ว เราลองมาดูที่เมื่อกี้ที่เราชั่ง อยู่ที่ สี่สิบ กรัม วิธีติดตั้งก็ง่ายครับ เราแค่ถอดตัวบาเรลตัวนี้เปลี่ยนจากตัวเดิมที่เป็นตัวสั้นนะครับของไวลินมาเป็นตัวนี้ แล้วก็เอาประแจที่อยู่ด้านในของตัวกล่องตัวนี้ที่ซ่อนอยู่เนี่ยดึงออกมานะ ด้านนี้หมุน ด้วยไม้จริง ๆ นะครับ ตรงนี้ แล้วลูกค้าก็ยังสามารถไปเปลี่ยนตัวสปริงตรงนี้ได้ด้วยอ่ะตอนนี้เราจะมาสอนวิธีเปลี่ยนตัวสปริงนะ ง่ายนิดเดียว มันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับ เรากดเงี้ยงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดันออกเลยนะอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน กดเงี้ยงลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ดันออก วิธีถอดเราก็เอาประแจตรงนี้ไข ไขออกมาเลย คลายมัน คลายคือทวนเข็มนาฬิกาจำง่ายๆแล้วก็สามารถหมุนด้วยมือได้ พอหลังจากที่หมุนด้วยมือแหวนตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะ นี่นะ ก็คืออย่างที่บอกอ่ะ มันจะมีเลขบอกตรงนี้นะ ว่าอันนี้เบอร์สาม ตัวที่ติดมาให้กับ KorfkerSpring เนี่ย มันจะติดเป็นเบอร์กลางก็คือเบอร์สาม ตอนนี้ลูกค้าบอกว่ามันสูงไปนิดนึง เราเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนเป็นเบอร์สองนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า mounting นะ ตัวนี้เป็น mounting ของเรา เพราะฉะนั้น mounting เนี่ย ก็จะใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แฟลตเข้าไป ฟึดนะ เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้เข้าไปไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องกดนิดนึงนะครับ มันจะมี อ่ะ มันจะเป็นแบบลักษณะกด ตรงนี้แหละที่เราจะงง เราจะต้องดึงกลึกออกมาก่อน แล้วมันก็จะหลุดออกมา แล้วถึงจะเปลี่ยนมาเปลี่ยนตัวสปริงได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวสปริงแล้ว เราก็ต้องทำการล็อกมือก่อน ล็อกด้วยมือแล้วก็จัดท่าเลยนะ อันนี้มองเห็นนะพอดีมือดำนิดนึงแล้วว่า <laughs> ไปทำงานช่างมาครับ แล้วก็อันนี้ผมก็มีประแจมาให้ใช่ไหม ถ้าเราขันตามเข็มนาฬิกาเนี่ยครับนะขันตามเข็มนาฬิกา ก็จะคือการล็อกให้มันแน่นขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือขันจนมันแน่นนะครับ ว่ามันไม่ขยับอันนี้ก็คือเป็นการล็อกไอตัวสปริงไว้ละว่าคุณต้องการให้มันเชิดต่ำลงหรือถอยหลังหรือไปซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยก็คือให้คลายที่ตัวนี้ครับ ตัวแกนด้านใน เสร็จแล้วตอนนี้มันจะมีเบอร์กลางใช่ไหมที่แถมมากับเครื่อง มันจะมีทั้งหมดให้ทั้งหมดหกอัน เขาใส่อันที่สามมาให้เรา แล้วลูกค้าบอกว่าสูง เราก็เปลี่ยนเป็นอันที่สี่ ตั้งแต่อันที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยคลิปมันจะเปลี่ยนรูปแบบเห็นไหมคลิปจะเป็นลักษณะของการบีบอย่างนี้ อ่า เราจะใส่อย่างนี้นะครับ ด้านนี้ ไม่ง่ายนะ อ่า ต้องบีบตรงนี้หน่อยนิดนึง บีบแล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน อ่า กดเข้าไปกึ๊กล็อกอยู่เห็นไหมง่ายละ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เราก็บีบนิดนึง บีบที่หัวมันนิดนึง แล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน อ่ะ เรียบร้อย ล็อกแล้ว อันนี้นะครับ สมบูรณ์แบบ แล้วก็ไปนำไปติดที่ตัววิโอลา ตัวนี้นะครับ เวลาที่จะเราจะขยับมันอ่ะ เราจะต้องปลดออกมาจากตัวกระดุมตัวนี้ก่อน ตัวหมุดมันอ่ะ ก็คือตอนนี้เราต้องการให้มันมาทางกลางหน่อย แล้วก็มาออกไปทางนี้หน่อยนะ แล้วเราถึงจะใส่เข้าไป แล้วก็ออกแรงกดนิดนึง ปึ๊บนะ กดเข้าไปปึ๊บล็อก แล้วเราก็ถึงจะเอาตัวแหวนตัวนี้มาใส่ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าขั้นตอนของวิธีการปรับตัว เนี้ยทำยังไง มันไม่ใช่ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่สามารถโยกไปซ้ายขวาได้ใช่ไหม ถ้าใส่ตรงนี้ไปแล้ว ต้องปลดออกมาจากตัวหมุดมันก่อน หลังจากนั้นเราขันด้วยมือก่อน ขันด้วยมือพอตึงปุ๊บ เราก็ใช้ตัวนี้ล็อกเลย อ่า โอเค คร่าวๆ